ใช่ป่ะ มามาเข้าฝั่งหนึ่งว่า เอาเดี๋ยวให้เข้าฝั่งนี้ก่อน อีกหักลงก่อน
เอาลงเอาลงก่อนเอาลงก่อน
ครับสวัสดีครับวันนี้พามาดูหน้างานขึ้นโครงหลังคา อันนี้ก็เป็นโครงไม้นะครับ นี้ก็เริ่มใส่รัดคอเสา
เออหนู
ครบทุกตัวแล้วนะครับ
รัว ตะคิว เขาเดินตั้งนานเนาะไอ้คำสไตล์นั่นโอ้แบบ
ถอดเสื้อด้วยครับช่าง
ใส่สองเลยรถใส่สองเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขึ้นสองคืนก่อนไง เอาเลิกเอาเลิกนี่กาเอาเลิก
อาจจะรู้มาไป
เกิดวันนี้ต้องดะสเลงในตัวนั้นเลยที่เองเขาออกเนี่ย
สี่สิบตารางวา เออสี่สิบตารางเมตร ไม่ได้สี่สิบ
ตัวเปลี่ยน
<laughs>
ตัวตัวเปลี่ยนต้องคุยกันชื่อว่าเพลง
เอากระทานโจโน
มันนู่นแต่ตอนเราตอนนั้น
เจ๊ตู้เจ๊ตู้เจ๊
เห็นเฮ้ย
เรียกพุงมัดเอาไว้ บัด
อืม
ไปมัดตัวมึงแต่บัด บัด
เริ่มนะบอมเริ่มที่ตัวใบจะน้ำมันนะ
แล้ววิ่งแต่บัด
ได้เริ่มมาตรฐานนี่นี่
คือมันมันสมัครเท่าดิ่งหรอ คือมันมากเท่า
มาคืนสภาพมันเป็นตามมาตรฐานหรือเปล่า
เงินชาแนล
เมื่อบอล
บางนกเนี่ย โจดิ้งเนาะโจเลยเนาะ
วันนี้มาสามคนนะครับ สี่คนกับมือกล้อง
เมื่อบ้านซ้อนเลยนะ
เออ หนุกลงไงเนาะ
อันนี้เป็นดั้งตัวที่สองนะครับ ความสูงอยู่ที่หกสิบเซนติเมตร
ไปมาข้างในบัตร
มันจะพูดไอ้
ให้มันรู้
ไปอยู่ไหนมาวะไอ้คนนี้นี่
หายเลย แวก
เป็นทรงโมเดิร์นนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นดั้งตัวที่หนึ่งนะครับ ความสูงอยู่ที่เก้าสิบเซนติเมตร
มาลุงเอาเอ็นเรื่อง
ขนาดความกว้าง ห้า เมตร ยาว เจ็ด เมตรนะครับ ดั้งก็สูง เก้าสิบ เซน เดี๋ยวเราจะใส่จันทันไว้สัก สองสาม ตัวก่อนนะครับ อากาศร้อนมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยใส่โตนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตหน้างานให้ดูเรื่อยๆนะครับ
อามุงจองเถิด
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ อืมให้มันรู้